สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับ วันศุกร์ที่ แปด กันยายน สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีครับ เราดูภาพรวม XAU พักค่ำนะครับ XAU นะครับ กลางวันเป็นการเด้งขึ้นไปแล้วก็ไปติดอยู่ประมาณ หนึ่งเก้าสองเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราดูภาพล่าสุดกันนิดหนึ่งนะ ภาพล่าสุดก็เป็นลักษณะของการน่าจะ sideway down ลงมาทางนี้นะครับ แต่ว่ามีโอกาสจะเป็นการย่อนะครับ ถ้าเรามองมาทางซ้ายเนี่ย มันเป็นการยก high ยก low ขึ้นมาทางนี้นะครับ เมื่อไปติดแนวประมาณ หนึ่งเก้าสองเจ็ด เนี่ย มันอาจจะย่อลงมา แต่คาดว่าที่ย่อลงมาเนี่ย พอจะสะสมไว้นั่นนะนะครับ แล้วก็คาดหวังว่าจะไป ที พี อีกนะครับ เหนือ high ก่อนหน้า หนึ่งเก้าสองเจ็ด ก็วิ่งขึ้นมาทาง หนึ่งเก้าสามศูนย์สามสอง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพล่าสุดกันนะครับ อของคุณธนา อันนี้นะมีติด แปดเจ็ด นะครับ อันนี้เป็นตัวน้ำมันใช่ไหม ตัวน้ำมันเนี่ยผมคิดว่านะนะของคุณนกมีเซลล์น้ำมัน แปดสิบหกจุดหนึ่ง แปดสิบหกจุดเจ็ด นะครับ ก็คือน้ำมันเนี่ยมันออกข้างๆซะมากกว่านะ คือเมื่อเช้าเนี่ยมันเป็น sideway down ลงมาตรงนี้นะ เมื่อเช้าเป็น sideway down ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการเด้งขึ้นมา ถ้าเด้งยังไม่ผ่าน high เนี่ยก็จะซึมมาอีกทีหนึ่งแถวประมาณ แปดสิบหก นะครับ แต่คาดว่าก็จะไม่ลงลึกก็ได้นะ แล้วก็ค่อยขึ้นไปใหม่นะครับ ถ้าใครถือหน้า buy อยู่ก็ขึ้นไปทาง แปดสิบแปด นะครับ แปดสิบแปดจุดห้า พอได้อยู่นะครับ สำหรับคนที่ sell ไปนะครับ ก็แนวย่อผมคิดว่าอาจจะไม่หลุด แปดสิบหก นะ ถ้างั้นเราก็ย่อมาเราปรับพอร์ตสักก่อนนะครับ ถัดมาเดี๋ยวผมมาดู XAU เลยนะครับ XAU เมื่อกี้เราบอกว่า buy นะใกล้ๆ หนึ่งเก้าสองสองสองหนึ่ง นะ stop loss ต่ำกว่า low ก่อนหน้า หนึ่งเก้าหนึ่งห้า นะ ที พี สามศูนย์สามสอง ถือดูข่าวดอลลาร์สาดอลลาร์ออสเตรเลียขออภัยดอลลาร์แคนาดาตอนทุ่มสามสิบนะครับ เราดูอีเวนต์กันนิดหนึ่งนะครับ อีเวนต์วันนี้นะครับ วันนี้วันศุกร์นะนะครับ ถ้าไม่อยากถือสนะข้ามสัปดาห์ก็พยายามปรับพอร์ตซะก่อนนะครับ วันศุกร์เนี่ยข่าวที่จะใกล้สุดก็ประมาณทุ่มสามสิบนะครับ เป็นดอลลาร์แคนาดาสามค่านะครับ ค่าบนเป็นการจ้างงานนะครับ ค่าล่างเป็นเปอร์เซ็นต์การว่างงานนะครับ จริงๆวิธีการดูมันอาจจะเป็นผลทางอ้อมๆนะนะครับ ก็ตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ตำแหน่งเนี่ยนะครับ ถ้าตัวเลขมันสูงกว่านะครับ ก็จะดีกับดอลลาร์แคนาดานะครับ แต่ถ้ามันต่ำกว่าจะบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี มันจะเป็นลบกับดอลลาร์แคนาดานะครับ ทีนี้ดอลลาร์แคนาดากับ ยู เอส ดี มันตรงกันข้ามกันนะ นะครับ ถ้าเราเห็นว่าจากค่านี้มันเป็นบวก อ่า มันจะกดดัน ยู เอส ดี เล็กน้อยนะครับ แต่ถ้ามันเป็นลบ เป็นลบกับดอลลาร์แคนาดานะ มันก็จะเป็นบวกกับ ยู เอส ดี อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราเทรดอะไรครับ XAU เทียบกับ ยู เอส ดี นะ ถ้าเรารู้ว่า ยู เอส ดี มันจะแข็งหรือจะอ่อนนะครับ อ่า กรณีที่มันเป็นลบกับ ยู เอส ดี XAU มันก็จะขึ้นต่อ แต่ถ้าในกรณีที่สลับกันนะ ตัวเลขมันออกมาเป็นบวกกับ กับ ยู เอส ดี นะนะครับ XAU จะย่อลงมานะ วิธีการมองคร่าวๆประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นมี สอง ทุ่มนะครับ แล้วก็ สาม ทุ่มนะ สอง ทุ่มเป็น member ของ เอฟ โอ เอ็ม ซี เข้ามาพูดนโยบายทางการเงินนะครับ แต่ที่จะเป็นตัวเลขจริงก็ สาม ทุ่ม เดี๋ยว สอง ช่วงเวลาหลังเนี่ยผมอัปเดตให้ทีละช่วงแล้วกันนะ เบื้องต้นเราดูตอนทุ่มสามสิบก่อนนะครับ เหลือเวลาประมาณสัก สามสิบห้า นาทีเดี๋ยวผมจะอัปเดตคลิปเร็วนิดหนึ่งนะ จะได้ดูกันนะครับ ก็ถ้าเราดูที่ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ จะเห็นว่าเมื่อกลางวันที่เขาขึ้นไปเนี่ยนะครับ น่าจะขึ้นประมาณนี้นะ ยก high ยก low นะ แล้วก็ขึ้นมาที่เกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มานิดนึงนะครับ หลังจากนั้นอ่าจริงๆต้องใช้ low นี้นะครับอ่านะครับ เกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มานิดนึงนะครับ แล้วก็ย่อลงมา ทีนี้ไอแนวย่อลงมาเนี่ย เดี๋ยวเราต้องวัดย่อแบบนี้ฮะ ผมคิดว่านะครับ เราต้องวัดย่อแบบนี้นะครับ ในสำคัญคือการที่ต้อง mark high ตรงนี้ไว้นะครับ ถ้าเรามองรอบที่ใกล้สุดของเขานะครับ low high หนึ่ง เดี๋ยวนะเอาใหม่นะ มันอยู่ใกล้กันมากนะครับ ตรงนี้ low อยู่นี่ฮะ low ศูนย์ high หนึ่ง low สอง มันอยู่ใกล้กันมาก มันยก low นิดเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็ new high ขึ้นมา high สามนะครับ high สามก็ขึ้นเป็นขึ้นย่อยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ จบนะ แล้วก็ sideway down เป็น A เด้ง B แล้วก็คาดว่าจะลง C นะครับ ตอนนี้สังเกตว่าถ้าผมวัด Fibo ย่อลงมาเนี่ย เขาลงมารอบแรกติดประมาณ นี่เห็นไหม สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี rebound ไปติด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะถอยลงมา ไอ้ที่ถอยลงมามีโอกาสจะลงมาแตะแต่ประมาณใกล้ๆ สองสอง นะ สองหนึ่ง นะครับ แต่คาดว่าถ้ายังไม่ลงมาต่ำกว่า หนึ่งเจ็ด เนี่ยมันจะเป็นย่อ เพื่อจะขึ้นไปใหม่นะ ถ้างั้นเราก็ตั้งรับข้างล่างนะครับ buy ใกล้ๆ สองสองสองหนึ่ง ไว้นะครับ แล้วก็ถ้าเรา stop loss จริง มันควร stop loss ต่ำกว่า low ก่อนหน้านิดหนึ่งนะ ก่อนหน้าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งห้า นะครับตรงนี้มัน หนึ่งเจ็ด ใช่ไหมครับ เอาเอาถ้างั้นเราก็เลื่อนมาแถวประมาณ หนึ่งห้า ก็ได้นะครับ เพราะมันใกล้กันมาก แล้วก็คาดหวังว่าถ้ามันขึ้นต่อ ที พี เท่าไหร่ ก็จะเหนือ สองเจ็ด ไปไปทาง สามสิบ อ่า หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะนะครับ หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ สามสอง นะครับ นะสาม สองนะคาดหวังว่ามันจะเป็น ที พี แบบนี้นะ นะครับตอนนี้ถ้าเขียนเป็นเขียนใหม่นะ นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ย่อเป็น A B C นะครับ A B C เนี่ยมีโอกาสเป็น low สี่ นะครับถ้าเรา buy จากโซนประมาณนี้นะครับสอง สอง สอง หนึ่งนะ buy นะครับคาดหวังว่าจะ ที พี ทางนี้ นะครับทิศทางเป็น high ห้านะ นะครับ stop loss ที่ไหนครับต่ำกว่า หนึ่งเก้า หนึ่งห้านะอันนี้เป็น XAU ใน time frame สิบห้า นาทีนะครับวันนี้วันศุกร์นะครับก็ มันก็จะผันผวนได้นะครับแต่ว่าจากข้อมูลที่มีเนี่ย มันน่าจะผันผวนได้ตอนข่าวตอนทุ่มสามสิบ นะครับเดี๋ยวถ้ามุมมองเปลี่ยนแปลงนะครับผมอัปเดตทีแล้วกันนะ นะก็ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ไอเดีย XAU ภาคค่ำสวัสดีครับ